สามเคล็ดลับดับความจน ครู Alpha มีวิธีทำให้ทุกๆคนพ้นจากความยากจนกันค่ะ เพราะครู Alpha ได้รู้ความลับนี้ และเอามาลองฝึกฝนและทำตามดู มันทำให้ครู Alpha ได้มีผลลัพธ์ของชีวิตที่ดีขึ้น ชีวิตมีการพัฒนาและเติบโตขึ้นไปในทางที่ดีค่ะ ครู Alpha ก็เลยตื่นเต้นแล้วก็มีความปรารถนาที่จะนำความรู้เนี้ยเอามาแชร์ให้กับทุกๆคนที่ต้องการที่จะผ่านพ้นจากความยากจนไปด้วยกันนะคะ อย่างที่หนึ่งเลยก็คือครู Alpha คิดแบบคนรวยค่ะ อย่างที่เรารู้กันดีอยู่แล้วว่าเราคิดอะไรในสมองของเรา เรารู้สึกอะไรเนี่ยมันก็จะเกิดมาเป็นผลลัพธ์ภายนอกของเรา อ้าว แล้วอย่างนี้คนที่เขามั่งคั่งร่ำรวยกันอยู่เนี่ยแสดงว่าเขามีความคิดที่ไม่เหมือนเรานะสิ ครู Alpha ก็แฮกสมองเขาเลยค่ะ ว่าเขามีความคิดแบบไหนกัน ซึ่งครู Alpha รู้มาว่าคนมั่งคั่งร่ำรวยหรือคนที่ประสบความสำเร็จในชีวิตกันนั้นน่ะเขามีการตั้งเป้าหมายทางการเงินที่ถูกต้องกันทุกคนเลยค่ะ เมื่อเรารู้ความลับนี้แล้ว เราก็มาตั้งเป้าหมายกันดีไหมคะ คนที่เขามั่งคั่งร่ำรวยและประสบความสำเร็จในด้านการเงินค่ะ เขามักจะมีการตั้งเป้าหมายทางการเงินกันไว้แบบนี้ค่ะทุกคน คือพวกเขาเนี่ยไม่ได้ต้องการเงินให้มากที่สุด แต่พวกเขาต้องการทั้งเงินและก็มีทั้งเวลาเพื่อจะได้ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขที่แท้จริงกันด้วยค่ะ และพวกเขาก็จะมีการวางแผนและบริหารจัดการให้ตัวของเขาเองเนี่ยมีรายได้จากหลากหลายช่องทางค่ะ และที่ครู Alpha ทราบมาก็คือ เขาจะวางแผนทางการเงินไว้แบบนี้ค่ะ แบบที่หนึ่ง เขาจะมีช่องทางในการสร้างรายได้โดยการ Active Income หรือการสร้างรายได้จากการที่เขาได้ลงมือทำกิจการหรือธุรกิจใดๆอย่างใดอย่างหนึ่ง เช่น บางคนอาจจะมีรายได้จากงานประจำ หรือมีรายได้จากการค้าขาย หรือมีรายได้จากการทำงานบางอย่าง แล้วก็ได้เป็นผลตอบแทนที่เป็นตัวเงินกลับมานั่นเองนะคะ และแบบที่สองค่ะ เขาจะมีการวางแผนให้เขามีรายได้จาก passive income นั่นก็คือเป็นเงินอัตโนมัติที่เขาสามารถได้มาแม้ว่าเวลานั้นเขาจะไม่ได้ลงมือทำงานใดๆก็ตามนะคะ เช่นเขามีอสังหาริมทรัพย์ หรือเป็นตึกอาคารพาณิชย์ไว้ปล่อยเช่า ซึ่งอยู่ในทำเลที่ดี และมีศักยภาพในการทำธุรกิจหรือว่าค้าขาย เพื่อที่จะให้คนที่สนใจเนี่ยได้มาเช่าใช้บริการ อาจจะเป็นรายเดือนรายปี หรือใดๆก็แล้วแต่ที่เขาได้ตกลงกัน อย่างเช่นครู Alpha ก็ลงทุนในการซื้อหุ้นในบางตัวเอาไว้นะคะ ซึ่งครู Alpha ก็จะคัดสรรก่อนว่าหุ้นตัวไหนที่มีพื้นฐานดี แล้วก็เป็นหุ้นที่มีอนาคตนะคะ ครู Alpha ก็ใช้เงินจำนวนหนึ่งในการซื้อหุ้นนั้นเอาไว้นะคะ แล้วก็ปล่อยให้ทำรายได้ให้กับครู Alpha โดยรายได้ที่จะได้มาก็คือ หนึ่ง จากส่วนต่างที่ซื้อไว้ในราคาต่ำ แล้วเวลาผ่านไป ราคาหุ้นตัวนั้นมันสูงขึ้นมา ครู Alpha ก็จะได้รับผลกำไรจากการลงทุนในครั้งนี้นะคะ และรายได้จากการซื้อหุ้นอีกอย่างหนึ่งก็คือครู Alpha จะได้รับเงินปันผล เมื่อหุ้นตัวนี้ทำการแบ่งผลกำไรเป็นเงินปันผลออกมาให้กับผู้ถือหุ้นนั่นเองนะคะ หรือที่เจ๋งกว่านั้นค่ะ พวกเขาเนี่ยมักจะสร้างทรัพย์สินทางปัญญาค่ะทุกคน ก็คือผลงานที่สร้างขึ้นจากความคิดสร้างสรรค์ของพวกเขานั่นเอง อาจจะเป็นการเขียนหนังสือเพื่อเอาออกมาขายให้กับผู้คน หรือผลิตคอร์สออนไลน์ ซึ่งพวกเขาเป็นเจ้าของลิขสิทธิ์ และพวกเขาก็จะมีรายได้อย่างต่อเนื่อง ถึงแม้ว่าเขาจะไม่ได้ต้องมานั่งเขียนหนังสือซ้ำๆ หรือทำคอร์สออนไลน์ในเรื่องเดิมซ้ำๆ แต่เขาก็ยังมีรายได้เข้ามาหาเขาอย่างอัตโนมัติ และข้อสองค่ะ เมื่อเรามีความคิดแบบคนรวยแล้ว พูดเหมือนคนรวยด้วยค่ะทุกคน คนรวยทุกคนนะคะ เขาจะพูดในสิ่งที่เขามีพลังงานในชีวิตก็คือสร้างความมั่นใจให้กับเขา เช่น เขามักจะพูดว่าเรื่องนี้เหรอ ง่ายนิดเดียวเขาสามารถทำมันได้อย่างง่ายๆ และเรื่องนี้เหรอ เขาคู่ควรมากเลยอ่ะ เห็นไหมคะ คำพูดของเขาเนี่ยส่งผลให้ชีวิตของเขาเนี่ยมีพลังงานที่ดี อย่างเช่น เขามีเป้าหมายทางการเงิน หนึ่งล้านบาท คนร่ำรวยอะค่ะ เขามักจะพูดว่าเงินหนึ่งล้านบาทเหรอ จิ๊บจิ๊บหาได้ง่ายๆ เป็นเรื่องง่ายๆ ที่เกิดขึ้นแบบธรรมดาธรรมดาเป็นปกติของชีวิตเขาเลย แต่ถ้าเราครู Alpha เองนี่แหละค่ะ เมื่อก่อนอุ้ยเงินต้องล้านหนึ่งมันห่างไกลเหลือเกินอ่ะ มันเกินเอื้อม ฉันคงหามันมาไม่ได้หรอก หรือว่าประสบความสำเร็จในชีวิตเหรอ อย่างฉันเนี่ยนะ จะประสบความสำเร็จในชีวิต หรือเห็นใครที่เขามีชีวิตที่ดีแล้วก็เพียบพร้อมไปทุกอย่าง ก็มักจะพูดว่าดีเนาะ พวกเขาโชคดีจังเลย ทำไมเราไม่โชคดีเหมือนเขาบ้างวะ <laughs> เหล่านี้แหละค่ะ ทุกๆคนเห็นความแตกต่างไหมคะว่าคำพูดของคนที่เขามั่งคั่งร่ำรวย กับคำพูดของคนที่ขาดแคลนอ่ะมันมีความแตกต่างกันแบบไหน ดังนั้นเราเป็นผู้เลือกค่ะ และต่อจากนี้ไปเราจะเลือกพูดเฉพาะคำพูดและประโยคที่ส่งเสริมให้เราไปสู่ความมั่งคั่งร่ำรวยกันนะคะ ข้อสามเลยขาดไม่ได้ค่ะ คิดแบบคนรวยแล้ว พูดแบบคนรวยแล้วทำแบบคนรวยด้วยค่ะทุกคน คนรวยเขาทำแบบไหนกันนะ คนรวยเนี่ยเขาจะลงมือทำเฉพาะสิ่งที่เขาทำแล้วมันสร้างพลังงานที่ดีให้กับเขาค่ะทุกคนเฮ้ยมันเป็นยังไงนะคะ เขาจะเลือกทำงานที่เขาทำแล้วเขามีความสุข สนุกที่ได้ทำมันหลงไหลและเพลิดเพลินที่จะทำมันนะคะ โดยที่บางครั้งอ่ะเขาไม่ได้เรียกมันว่างานด้วยซ้ำค่ะ เขาเรียกมันว่ากิจกรรมที่ทำแล้วเขามีความสุข ยิ่งทำก็ยิ่งได้รับพลังงานที่ดี ยิ่งได้รับพลังงานที่ดี พลังงานเงินก็หมุนเวียนเข้ามา เห็นไหมคะว่ามันมีความต่อเนื่องสอดคล้องเป็นเนื้อเป็นหนึ่งเดียวกันเลยค่ะ ครู Alpha เองนั่นแหละค่ะ ยกตัวอย่างเมื่อก่อนนะคะ เวลาจะทำอะไรเนี่ย บางครั้งอะสิ่งนั้นนะไม่ได้อยากทำเลย แต่ต้องฝืนใจทำ เพราะว่ามีคนบอกว่าทำแบบนี้มันดีนะ พ่อแม่บอกว่าอยากให้ทำแบบนี้ลูก เป็นความใฝ่ฝันของพ่อแม่อยากให้ลูกเป็นแบบนี้ หรือว่าทำเอาใจแฟน อู้รู้มาว่าแฟนชอบแบบนี้นะ ครู Alpha ก็พยายามทำในสิ่งที่คิดว่าทำแล้วมันจะทำให้ถูกใจแฟนว่างั้นเถอะ แต่เรานี่แหละค่ะ รับผลฝืนใจทำอดทนทำพยายามทำทำไปบ่นไปทำไปเครียดไปทำไปก็ vibration ตกทำไปก็พลังงานตก พลังงานตกเครียดสับสนเหนื่อยล้าท้อแท้มันเป็นคลื่นพลังงานต่ำๆแล้วมันจะไปดึงดูดเอาความมั่งคั่งร่ำรวยไปดึงดูดเอาเงินทองหรือความโชคดีมาได้ยังไงนะคะถ้าเรารู้ตรงนี้แล้วเราคือผู้เลือกประโยคนี้ครู Alpha ขอพูดย้ำๆซ้ำๆบ่อยๆนะคะเพราะมันคือสัจธรรมค่ะเราคือผู้เลือกถ้าเรารู้แล้วว่าสิ่งไหนที่จะส่งเสริมให้ทำให้ชีวิตของเรามีพลังงานสูงมีพลังงานดีเพื่อที่เราจะได้ไปดึงดูดเอาความโชคดีและดึงดูดเงินทองและความมั่งคั่งร่ำรวยมาหาเราได้อย่างง่ายๆเราก็เลือกสิ่งนั้นสิคะจะรออะไรใช่ไหมคะ <laughs> สรุปนะคะถ้าอยากจะเป็นคนมั่งคั่งร่ำรวยเราก็ก๊อปปี้การเป็นแบบคนมั่งคั่งร่ำรวยเลยค่ะก็คือ หนึ่ง คิดแบบคนที่เขามั่งคั่งร่ำรวย สอง พูดแบบคนที่คนมั่งคั่งร่ำรวยเขาพูดกัน สาม ทำในแบบที่คนมั่งคั่งร่ำรวยเขาทำกันครู Alpha เชื่อว่าเราทุกคนทำได้เท่าเทียมกันค่ะเพราะถ้ามีมนุษย์คนหนึ่งทำได้เราก็เป็นมนุษย์คนหนึ่งก็ย่อมทำได้เช่นกันค่ะขอให้ทุกๆคนสนุกกับการเลือกในสิ่งที่ใช่ให้กับชีวิตของตัวเองนะคะเราจะเป็นกำลังใจให้กันและกันนะคะสวัสดีค่ะ